วันนี้เรามาอยู่ใน map Solo Hunter Open Beta ครับทุกคนนี่น่าจะเป็น map ใหม่ครับ และพลังผมแบบหนึ่ง Start Dungeon เอ้ย ถือดาบไว้ก่อน ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น และนี่ใครครับ เฮ้ย เหมือนมีตัวผมด้วยนะ เสียงดังมาก เสียงดังมากเฮ้ย มีตัวผมและใครครับโปรดรายงานตัวด้วยนะ คนที่มายืนข้างผมนะครับ น่าจะเป็นเพื่อนใน Roblox นะครับ แล้วก็แบบสุ่มๆมา โอ้ย ทรงมันได้นะ map อะ แล้วดู cutscene ครับ โอ้ย แล้วมันโมเดลได้อยู่ ไอ้ย วิ่งไปไหนอะเพื่อน รอด้วย อ๋อ นี่คือแบบ Solo Leveling เลยครับ คือเราต้องห้ามให้ไฟดับหรือเปล่า และตัวผมวิ่งไปไหน อ๋อ เดี๋ยวนะ คือเราต้องไปไอ้นี่ป่ะ ถ้าใครเคยดูมาน่าจะรู้ว่า อ้าวเฮ้ย ขอ เดี๋ยวเดี๋ยวขอเป็นไทยได้ป่ะพี่ แป๊บนึงนะพี่นะ นี่ อ่านไม่ออกอะ เราไม่ควรมาที่นี่เฮ้ย หันมามอง ฉันกำลังออกไป อ้าว ใครเนี่ย รายงานตัวด้วย อย่าลืมมาคอมเมนต์ <laughs> นี่
じゃあな。
โอ้ เรียบร้อยเลย ไอ้หนุ่มเองไปคนแรกนะ แล้วตัวผมอะ เดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องไป เอ่อ อ้าว โอ้ cutscene รัวๆทุกคนคุกเข่าลง
みんな、逃げろ。
เดี๋ยวนะ ไปอีกแล้วเพื่อนเรา เดี๋ยวเมื่อกี้ตัวผมไปยัง <laughs> อดีตหลักผมไปหรือยัง โอ้ยิ้มน่ากลัวมาก อันนี้เราต้องไปแอบเออหลังไอ้นี่นะทุกคน ไม่ใช่หลังสิ ไปอยู่ตรงหุ่นที่แบบ อ่า ขออนุญาตบอกเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอแป๊บเดียวแป๊บเดียว แป๊บเดียว <laughs> บอกเสียงพี่คือเราต้องไป อ้าว อยู่หุ่นในนี่ทุกคน หุ่นอะไรนะที่เป็นเครื่องดนตรี เสียงเพลงดังมากอะ่ะ เลือดผมเหลือครึ่งหนึ่งแล้วขาหลุดไปเนี่ย โอ้เรียบร้อยครับทรงนี้
強くなろうとした。
ฉันพยายามที่จะแข็งแกร่งขึ้น แต่ฉันไม่สามารถ
きなかった。これは
นี่ไม่ใช่การแข่งขันที่ยุติธรรม
公平じゃない。
<laughs> แล้วคนอื่นไปหมดแล้วล่ะ
やだ。
ไม่ ฉันยังไม่อยากตาย โอ้โห ฝัน นี่เราฝันเหรอครับเนี่ย อ๋อตื่นมาในห้องโรงพยาบาลแล้วนะทุกคน คุณได้รับคุณสมบัติอ้าวไป อ่าต้องกดนะทุกคน อ๋อเขากดให้เองนะครับ มงคลเมเจอร์ ภูมิใจเสนอ Solo Hunter ขออนุญาตปิดเสียงเพลงก่อนเลยครับ ปิด โอเค สวยงาม ปิดใช้งานเงาคืออะไร ก็น่าจะทำให้ลื่นขึ้นนะ แต่ผมไม่ปิด ผมมาแล้วครับ เอ้ย พลังสามหมื่นแปดเลยอ่ะ อ่า นี่คืออะไรครับ เหมือนมีร้านค้ารีนะ ไม่รู้อาจจะรีทุกๆห้านาทีหรือเปล่า แล้วทำไมตัวผมวิ่งแปลกๆ โอเค ไม่เป็นไรครับ อ่ะ คุยก่อนเลยนะครับ โอเค ทำหมดอ่ะ แน่นอนครับ เราอาจจะต้องไปปราบหมาแดงในนี้ก่อนไหมเออแล้วนี่อะไรทะเลทรายพลังแบบประตูเกตแรงบี ไม่เอาดีกว่าครับ เรายังลงไม่ไหว โอ้ยสุคุนะเราลงด้วยกันปะล่ะ คนละเรื่องนี่ก็มารถไฟใต้ดิน จะมีโอกาสได้อะไรบ้างครับ อุ้ย ขอดาบหนึ่งต่อสามสิบเลยได้ปะเราอาจจะเจองูเห่าไหมทุกคนเอาเริ่มต้นเลยนะคนเดียวแบบโซโล่สามสองหนึ่งไปไปไหนอะให้ผมไปอ๋อมาแล้วครับนี่เจอกับกอบบินก่อนแล้วสับหนึ่งสองสาม <laughs> ระบบการต่อสู้ก็ถือว่าไม่แย่ทุกคนนี่มีคิวนะครับในตอนนี้เรา ผมไม่รู้เหมือนกันว่าผมจะ up status อะไรก่อนดี strength เลยไหมทุกคนตามเนื้อเรื่องโอ้ยหมาแดงมาแล้วครับอืแป๊บเดียวเราเจอหมาแดงก็มีหมาแดงน้อยหมาแดงใหญ่ นี่ครับเรียบร้อยครับ โอ้โห เรียกผมว่าซองขนม นี่มีฮิวด้วยครับเก็บมาก่อน เราไม่มี skill อื่นเลยเหรอหมาแดงมาแล้วครับเอ้ย skill พุ่งพุ่งโฉบ เอ้ยเอาเดี๋ยวมาไงก่อนสุคุนะ อุ้ยเจอของเก็บก่อนเลยครับเป็นหมวกน่าจะหน้ากากนะ เฮ้ยมีของ drop ตามนี้ครับทุกคนไปฝากด้วยเลเวลไม่ใช่เลเวล <laughs> พลังสองร้อยสี่สิบเก้าเอ็งอยู่ rank อะไรอะหนุ่ม นี่ครับแล้ววิ่งเข้าไปซอยครับเราด้วยเฮ้ยโอเคนะโมเดล เฮ้ยไม่แย่นะทุกคนนี่ครับแล้วตีหางแล้วตีหางมาครับ สี่ damage critical แต่ทำไม damage เราน้อยจัง เราอาจจะต้องทิ้งดาบแล้วเอาแบบเอามือเข้าไปจิกเกล็ดบ้างทุกคนแล้วก็ชาก <laughs> โอ้อึดจัดเดี๋ยวสุโคนะช่วยผมหน่อย สุโคนะตีแรงๆกว่านี้ไม่ได้เออ ตอนนี้เราเวลไอ้นี่แล้วนะทุกคนเราเหมือน up status point ได้นะข้างๆแล้วดูผมครับ combo หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยยี่สิบแล้วตอนนี้ อ่ะฟันเลยกลางตัว โอ้อึดจัดผมไม่โดน damage เลยทุกคน no damage ครับ เพราะว่ามีเพื่อนแทงให้ อุ้ยอุ้ยอุ้ยโดนบ้านนี้อ๋อได้อยู่โอ้ และของ ได้ไหมครับ drop ไหมครับ เหมือนจะไม่อะทุกคนปกติถ้าเป็นพระเอกนี่ต้อง drop แล้วนะแสดงว่าผมไม่ใช่แล้วผมอาจจะเป็นตัวประกอบ เฮ้ยอ๋อยังไม่เปิดกล่องนะ กล่องไหนดีทุกคนเฮ้ยเดี๋ยวนะผมหลายกล่องจัดเลยเหรอ ไปครับขออนุญาตเอ้ยแล้วเพื่อนได้อะไรอ่ะ โอ้ผมได้แหวนเหรอครับหรือกำไร รีบเปิดก่อนครับเดี๋ยวหมดเวลา อุ้ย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 โอ้ยสีสวยๆคิดว่าได้ของดี ได้น้ำยาอะไรไม่รู้ทุกคน แล้วเป็นเสื้อแต่เหมือนเพื่อนจะได้อะไรสักอย่างปะ เอาทางนี้เหรอสุคุนะไปครับ อ่านี่ก็จะเป็นรูปแบบ gameplay แบบคร่าวๆนะทุกคนในเรื่องแรกเราแต่เขามี quest ข้างๆนะทุกคนเห็นไหมอ่ะยังสอนต่อนะครับเปิดกระเป๋ามา ดูซิว่าน้ำยาพวกนี้คือไม่ได้อ่ะใส่ชุดมา นี่ผมได้หน้ากากมาด้วยนะทุกคนใส่เลยไม่ได้หรอโอเคใส่เลยครับ มีแหวนนะครับ แหวนที่ห่อด้วยเถาชีพ บวกเลือดอีก สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เอ้ยเอาเรื่องจัด ตอนนี้พลังผมเพิ่มหรือยังครับเอ้ยสี่หน่วย <laughs> เพิ่มมาเพิ่มมาตั้งสามความแข็งแกร่งเอ้ย strength เลยผม strength ล้วนครับผมเป็นซองจินวูเอง ก้าวไปก่อนผมว่าหลังๆน่าจะรีได้ครับแต่ว่า strength ไปก่อนแล้วกันช่วงนี้เดี๋ยวเขาไปรีนะครับโอเค quest เสร็จปราบงงปราบงูอุ้ยเดี๋ยวนะพลังผมสองแปดห้าแล้วโอ้โหเมาเลยอะไรอ่ะ อย่าไปใส่ใจเลยทุกคน ไปครับเดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนดีกว่า เขามีแผนที่ให้ข้างบนด้วยนะปกติเกม Roblox ไม่ค่อยทำนะ minimap อย่างเงี้ย แบบ map อยู่ข้างๆ โอเครับต่อ นี่เราต้องลงไปแล้วเหรอปราบงูอีกครั้งหนึ่งครับกับคิวใครอ่ะหมาแดงหรือเปล่านะ แต่ผมว่าเราแข็งแกร่งขึ้นแล้วล่ะตอนเนี้ย ผมว่าครั้งเนี้ยมาแน่ ไอ้มีเพื่อนลงหรือเปล่านั่นน่ะพันสี่ลงปะไม่ลงอ่ะไม่ลงก็ไม่ลง เขายังไม่ได้ตอบเราเลย เดี๋ยวครั้งนี้ผมต้องได้อาวุธแหละนี่โอ้โหทรงผมอย่างเท่หมายถึงไม่ใช่ทรงผมอะแบบทรงแบบเออพูด <laughs> โอเคสตาร์ทเลยคือแบบทรงเราอย่างมา come on ชึบชึบชึบนี่ทุกคนดู damage เท่าเดิมเลยอะ โอ้ยเองเอาหมวกมาจากไหนเนี่ยหมวกคนคนเหมืองเนี่ยฮะ ถึงแม้พลังเราจะมากขึ้นนะทุกคนแต่แบบไม่ได้ตีแรงขึ้นเลยผมอัพ strength ด้วยนะ แต่ผมว่าเราน่าจะอึดขึ้นนี่ไงเลือดหนึ่งสองหนึ่งนะครับตอนนี้ จัดไปขออนุญาตอัพเอ่อความแข็งแกร่งเพิ่มอีกนะครับ อย่างน้อย damage ผมขึ้นมาห้าหน่วยผมก็โอเคนะ ปรับปรับปรับอุ้ยแต่คีแรงขึ้นนะครับคีแรงขึ้นเห็นได้ชัดเจนนี่คือน้ำยาเลยครับ มีเออหนึ่งต่อหนึ่งร้อยนะทุกคนถ้าอยากได้ดาบแบบซองจินอูดาบงูพิษนะครับดาบงูที่ทำให้ติดอัมพาต หนึ่งทับร้อยหรอมานี่เจอผมหน่อย อ๋อถ้าเราเล่นกับเพื่อนเนี่ยเหมือนเลือดเลือดบอสก็จะมากขึ้นนะทุกคนก็ไม่ใช่ปัญหาเท่าไหร่ครับ ไปครับตีไปครับ ชิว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 ๆครับผมเก่งมากตอนนี้ไหวอยู่อันนี้คือน้ำยาอะไรครับขออนุญาตกินครับไม่รู้คืออะไรอ๋อน่าจะเป็น stamina นะทุกคนแบบพลัง แต่ผมยังไม่มีพลังเวทนี่ จังหวะติดคีเราจะตียังไงให้ติดคีครับทุกคนหรือว่าเป็นสุ่ม ครับปั๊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 บอีกนิดเดียว ผมมาแน่ดาบงูหนึ่งในร้อย ชัวร์ เดเทเน ไม่พลาด ทำความสะอาด dungeon เสร็จแล้วเสร็จสิ้นในเอ่อสองนาทีเป็นไงสุดยอดมากทุกคน โอ้สามกล่องเองเหรอ มาครับสำหรับดาบหนึ่งในร้อยเขี้ยวอสรพิษเอ้ย น่าจะเป็นของครับแร่งู โอเคเปิดต่อ และมาครับ เขย่าอย่างนานเป็นน้ำยามีเกลือนะทุกคนตำนานครับใช้สำหรับอัปเกรดอาวุธโอเค และครับ โอ้น้ำยา <laughs> ใช้สำหรับอัปเกรดอาวุธอีกเช่นเคยโอ้โหเรายังแห้งอยู่เหมือนเดิมนะโอเคโอ้ยมันมากเลยทุกคนอ่ะเดี๋ยวทิ้งไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะทุกคนสำหรับเอ่อ Solo Hunter นะทุกคนเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ map ไว้ใต้ description ครับมาแน่ map นี้นะครับใครที่ยังไม่ได้เล่นรีบเลยนะเพราะว่าเดี๋ยวผมจะรีบไปดันพลังต่อฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ